หากันไม่ได้เออ อย่าบ่นห้ามบ่น ข้ามมาหากันไม่ได้ห้าห้ามบ่น ห้ามบ่นคีโคห้ามบ่นมาหาแม่มา แค่นั้นเองไม่เห็นจะสูงเลย <laughs> หาแม่เร็ว มาทางนี้เร็ว มาสิมาหาแม่นี่ มา โดนแม่แกล้ง มาเร็วข้ามมาหากันเร็ว ข้ามมาหากันเร็ว ข้ามมา <laughs> ทางนี้ มาเร็วมาหาแม่นี่ทางนี้ โอ้โห มาสิ ข้ามมา มาเร็ว ข้ามมา เร็ว มา มา เฮ้ยจะมาหากันใช่ไหมล่ะ มาสิ มา ข้ามมา ดงขยะเลย ข้าวของย้ายบ้าน มาเร็ว เอามาเปิดทางฮะ แหม ขึ้นมา ขึ้นมาหาแม่ ขึ้นมา ห่างกันไม่ได้เลย เอ้ย เอาขึ้นมา โอ้ นั่งตัก โอเค โอเค โอเค